สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ จะพาทุกท่านมาชม จังหวัดภูเก็ตนะครับสะพานสะพานสารสินนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นชื่อมีสะพานที่มีชื่อว่าสะพานสารสินนะครับ ถ้ามากับรถยนต์ ถ้ามากับรถยนต์นะครับ ก็ต้องข้ามสะพานนี้ข้ามเข้าไป นี่ครับ นี่คือฝั่งภูเก็ตนะครับ ดูครับวันนี้รถติดเยอะมากนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับเขาก็เปิดเมืองภูเก็ตนะครับ เปิดก็คือหมายถึงใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ แต่ก่อนจะเข้านั้นนะครับ ก็ต้องไปแยจมูกก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่ฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับหมายถึงสองเข็มนะครับ ก็คือเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปแย่จมูก เมื่อก่อนนะครับ เหมือนเมื่อก่อนนะครับ นี่ รถติดนานมากเลยนะครับ นี่มาติด จนถึงบนสะพานเลยนะครับ นี่ครับ ปกติก็ไม่ได้เห็นภาพนี้นะครับ เพราะว่า จากนี้ไปถึงด่านตรวจนะครับด่านตรวจ ท่าชัดชัยนะครับ ก็คือประมาณโลกว่าสองโลได้อยู่นะครับ นี่ พอภูเก็ตเริ่มเปิดนะครับ มีคนเริ่มเข้ามาเยอะมากนะครับทะลักเข้ามาเลยนะครับ นี่ก็เลยทำให้รถติดอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงให้ทุกท่านชมนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้กล้วยไม้ต่างๆนะครับ เพราะว่าผม ได้มาทำธุระที่ภูเก็ตอยู่นะครับ ก็เลยหายไปนะครับ ยังไงอันนี้ก็ขอเป็นคลิปแรกหลังจากที่ผมหายไปประมาณเดือนเดือนกว่าสองเดือนนะครับ ทุกท่านที่อยากจะมาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้แล้วนะครับ นี่ครับใครมาฝากบรรยากาศ สะพานสารสิน ตอนข้ามนะครับ นี่ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ